ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้พาไปยิงปลาเขาแล้วครับ พอนมดงมุ่นคือเขาครับ เก็บน้ำน้องปลาไหลครับ มื้อนี้มาคนเดียว มือกล้องเพิ่นบ่ว่างครับมื้อนี้มาผู้เดียวครับ ไปครับไปลุ้นน้ำกันไว้มานบ่มื้อแลง ครับผมผลงานมื้อนี้ครับ ชะโด ใส่10บวก โดใหญ่ ใหญ่ดีครับ ชะโดใหญ่ ผมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วนะครับ